จ้าพี่น้อง สิพากันยัดโบกได้บาดนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่สิเด้อจ้าเด้อเอาขึ้นมาแบบนี้ เห็นบ่อุ้ยออกออกออก
อืมเหลืองดีขนาด
อืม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 หวานหวานหวานอืมอืม
โอ้ พู้นล่ะจ้ะแม่น้องข้าวหอมบีบเข้ามาบักม่วงยัดโบกจ้ะ
อืม
เป็นจั่งใดแม่น้องหอมคิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อยบ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บหลายสวัสดีจ้าแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้องหอมพาพี่น้องมาเฮ็ดบักม่วงยัดโบกจ้ะมารำลึกถึงอดีตความหลังที่เป็นเด็กน้อยสมัย ที่ <laughs> เป็นเด็กน้อยน้อยเนาะจ้ะเนาะอายามบักม่วงสุกบักม่วงน้อยนี่สุกแล่นใส่แล้วก็ให้แม่มาเฮ็ดบักม่วงโบกให้กิน เพราะว่าบักม่วงยัดโบกมันแซ่บเนาะแต่กี้เนาะกินอันนี้ก็คือแล้วแลงโลดเดะเฮาแล้วแลงเดะแต่กี้สมัยก่อนนั่นก็เลยว่าสิมายัดโบกให้ให้น้องข้าวหอมกินเพราะน้องหอมก็เป็นคนรุ่นใหม่นำน่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยววิธีการก็หาบักม่วงมาซะก่อนหาบักม่วงแล้วเราก็ปาดหัวมันจ้ะพี่น้องนี่ปาดหัวออกแบบนี้เดี๋ยวเราก็สิเอาในมันออกได้บาดนี้แล้วแม่น้องหอมสิให้เบิ่งเด้อจ้ะก็บีบจั่งซี้บีบจั่งซี้พี่น้องอึ๊บว้ายกระเด็นเนี่ยบีบบีบเอาแต่หม้องนี้ไว้อันนี้เราก็สิเอาอยู่เด้แม่น้องหอมก็สิเอามีดนี่อันฝานฝานลงในนี่เด้อจ้ะเนาะเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวเรายัดโบกอีกเทื่อหนึ่งวิธีการก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องมะม่วงยัดโบกเราประมาณนี้แหละจ้ะมื้อนี้กินมะม่วงยัดโบกกันเนาะตากล้องเราเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า สวัสดีจ้า
พี่น้องข้าวหอมร้อนร้อนเด้พี่น้องมื้อนี้ร้อนหลาย
มื้อนี้อ้าวเนาะ
อืมมันอ้าวมื้อนี้
ตากล้องก็บ่ได้กิน
บ่ได้กินหึงแล้วแม่นบ่
บ่ได้กินแต่พันธุ์ใหญ่ เคยกินตั้งแต่เราอยู่ประถมเนาะ
โอ้เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย พอดีเราใหญ่ขึ้นมาเราก็บ่ได้กินแล้วจ้ะ
มะม่วงยัดโบก แม่น
อันนี้ก็ตากล้องก็มารำลึกความหลัง
ตอนเป็นเด็กน้อย
วัยเด็กแม่นคือกันจ้ะ พร้อมกันกับน้องข้าวหอมแล้วก็กับแม่น้องข้าวหอมเนาะจ้ะ
แต่ว่าเด็กน้อยคุมื้อนี้น่าสิบ่น่าสิบ่กินเดะแม่เฮ็ดให้อยู่ก็สิบ่กินเพราะว่ามันบ่เป็นสมัยมันแล้วก็ของกินมันหลายเขาสิว่ามันบ่แซ่บ <laughs> หรือจั่งใดเนาะเขาบ่มักนำ
ถ้ากินก็สิเป็นกินข้าวเหนียวมะม่วงทุเรียนมะม่วงนะจ้ะตามสมัย
แม่นแม่น
ตามยุคตามสมัย
เออมะม่วงยัดโบกนี่คือสิบ่กินดอกเนาะ
อ่า บ่กินแล้วล่ะจ้ะ บ่กินแล้วล่ะคุมื้อนี้คิดว่า
มะม่วง มะม่วงยัดโบกนี่คือสิบ่กินแล้วเด้อคนเด็กน้อยสมัยนี้พี่น้องจ้ะวิธีการเฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องบักม่วงนี่ก็บักม่วงเราเองเดะเนี่ยมะม่วงน้อยต้นอยู่เถียงนี่มะม่วงสามสี่ต้นพี่น้องอยู่นี่วัตถุดิบเรานี่บ่ได้ซื้อเนาะแม่อั่นตากล้องเนาะ
บ่ได้ซื้อจ้ะ
เราหากินหาอยู่แบบบ้านเรานะพี่น้อง
เพราะว่าก่อนหน้านั้นคลิปก่อนก่อนเราก็เฮ็ดบักม่วงแผ่นเนาะ เฮ็ดบักม่วงแผ่นจ้ะ
แม่น
เพราะว่าบักม่วงมันหลาย ยังสิได้กินหลายอีกอยู่จ้ะพี่น้อง
อืมม่วงยัดโบกจ้า จ้าพี่น้อง สิพากันยัดโบกเด้บาดนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ยัดโบกก็บ่ยาก ก็หน่วยไผหน่วยมัน ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะอยู่นาเฮา เอาบ่วงก็ได้เด้อมีดก็ได้นี่เนื้อมันก็ลงไปจั่งซี้จ้ะ แต่ลางคนนั่นเขาเจ้าสิ ดูดเนาะ นวลมันนี่เนาะบ่เอายัดเนาะดูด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 แล้วอืมโอ้แม่แม่น้องหอมขอดูดเด้อ
แม่แม่น
อื้อหือ
ว่าตอนตากล้องยังน้อย ก็ดูดกินนั่นล่ะจ้ะ
อืม
แล้วก็เอาข้าวยัดใส่โบกมันเลยบ้านเราเอิ้นโบก
แม่นเป็นหวาน หวานหวานเด้ หวานหลาย ยัดเข้าไป
น้องหอมก็ท่ากินอยู่จ้ะ
อืมตากล้องก็ท่ากินอยู่คือกัน <laughs>
ตากล้องก็ท่ากิน เพราะว่า บ่ได้กินมาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้ว กินแต่อายุแค่บ่กี่ปีเองเนาะเป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยเนาะตอนเราเป็นเด็กน้อยเข้าโรงเรียนน้อยน้อย
แม่นจ้ะ
ใหญ่ขึ้นมาก็บ่ได้กินแล้ว อันนี้ไว้ให้ตากล้องดูดดอกม้วนนี่ อืม จ้ะพี่น้องโบกเราเด้อจ้ะเด้อ เริ่มยัดเข้าไปจ้ะนี่ยัดยัดโบก ใส่บ่หลายดอกเนาะ
แม่นใส่บ่หลายเดี๋ยวมันสิ
ใส่หลายบ่มันสิบ่หวาน
แม่น
ลางคนก็ใส่หวานใส่พูน ประมาณคำหนึ่งคำข้าวหนึ่งหั้นนี่ล่ะพี่น้องเนาะเนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
มะม่วงยัดโบกเรา
แล้วเข้าเลยเนาะ ตอนเราเป็นเด็กน้อยน่ะ ตอนสมัยยังน้อยอะจ้ะพี่น้อง
แม่น
นี่ล่ะ
จ้ะ ยัดเข้าไป
ไผเบิ่งคลิปแล้วอยากกินก็ไปเฮ็ดตามเลยเด้อจ้า ไผบ่เคยกินเนาะ ก็สิว่ามันแซ่บอีหลี ตอนเป็นเด็กน้อยก็กินแบบนี้ล่ะจ้ะ
อืม ยัดโบก โอ้ยร้อนหลายตากล้องร้อนร้อน ร้อนหลายมื้อนี้อ้าว อืมแล้วแลง จ้าพี่น้องมะม่วงยัดโบกเราก็แล้วแล้วเนาะจ้าเนาะก็สิพากันกินเด้พี่น้องบาดนี้ โอ้ แม่น้องหอมขอซิมก่อนหน่วยหนึ่ง แซ่บบ่เห็นเป็นจั่งซี้เด้อจ้าเด้อเอาขึ้นมาแบบนี้ เห็นบ่อู้ยออกออกออก
อื้อ เหลืองดีขนาด
อืมอืมอื้อหือ อืมหวานหวานหวานอืม อืม
โอ้ พู้นล่ะจ้ะ แม่น้องข้าวหอมบีบเข้ามาบักม่วงยัดโบกจ้ะ
อืม
เป็นจั่งใดแม่น้องหอมคิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อยบ่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บหลาย เอ้าตากล้อง
ให้ตากล้องเอานำดูจ้าจักหน่วยเนาะ
ตากล้องซิม
นี่จ้ะเดี๋ยวบีบ
น้องหอมก็เอามาเด้อจ้ะเนาะน้องหอมก็สิเอานะ โอ้เก่งมากเลยลูกอืม
น้องหอม ลอง น้องหอมบ่เคยกินจักเทื่อเดะนี่แซ่บบ่
แม่นเป็นจั่งใดลูก
แซ่บ แซ่บบ่น้อย โอ๊ย น้องข้าวหอมว่าแซ่บว่าซั้นจ้ะพี่น้อง
อ่ะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อน้องข้าวหอมกะซิมไปแล้วกับตากล้อง กะคลิปสำหรับมื้อนี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อแม่น้องข้าวหอมกะสิลาไปก่อนเด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมฝากนี่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมสิได้มีกำลังใจเนาะจ้าเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนก็คือเก่าจ้าพี่น้องลาไปก่อนฮ้อนหลายพี่น้องเว้าผิดๆถูกๆ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า ม่วงยัดโบกได้จ้า